The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมพี่น้ำเหมือนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales นะครับผม และแล้วนะผมก็เก็บรวบรวมมาจนครบแล้วนะครับ ในส่วนของรีโมทสีดำนะครับรีโมทใหม่นะครับผมซึ่งอัปเดตเข้ามาในซีซั่น3นะครับผมรีโมทอันนี้นะครับผมอันนี้เลยนะครับรีโมทอันนี้ทำอะไรได้นะครับ และเหมาะสำหรับเอาไปใช้กับอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผมไปเลย ในส่วนของตู้กาชานะครับ ตอนนี้มันมีรีโมทเข้ามาใหม่นะครับผมก็คือจะเป็นรีโมทสีดำนะครับ แล้วก็รีโมทอันเก่าจะเป็นรีโมทสีม่วงนะครับผมรีโมทสีม่วงเนี่ยสามารถที่จะสุ่มตู้ rate up ได้ก็คือตู้ประจำสัปดาห์หรือว่าตู้ประจำอัปเดตนั่นเองอย่างน้องคอนเน็ตนะครับผมคอนเน็ตเนี่ย ใช้รีโมทสีม่วงสุ่มได้ แต่ตู้เลือกฮีโร่นะครับใช้รีโมทสีดำสุ่มได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ใช้รีโมทสีม่วงสุ่มได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้แต่รีโมทสีม่วงเนี่ยเขาจะแบ่งแล้วนะครับผมแบ่งเป็นให้สุ่มตู้ คอนเน็ตนะครับกับสุ่มตู้เลือกตัวละครนะครับสามารถสุ่มได้2อันนะครับแต่รีโมทสีดำนะครับสามารถสุ่มได้แค่ตู้เลือกตัวละครเท่านั้นนะครับผมก็เลยมองว่าไอ้รีโมทสีม่วงเนี่ยมันน่าจะเอาไว้ใช้แค่ สุ่ม ตู้ตัวละคร rate up นะครับไม่เหมาะเอามาสุ่มตู้เลือกฮีโร่5ตัวนะครับผมเหมาะสำหรับรีโมทสีดำมากกว่านะครับผมเพราะว่าอันนั้นเหมือนกับเป็นรีโมท rare ไปแล้วนะครับ <laughs> มันเป็นรีโมทสุ่มตัว rate แล้วนะครับผมก็รีโมทสีดำก็สุ่มประมาณนี้นะครับก็จะเหมือนรีโมทเกลือทั่วไปเลยนะครับผมแม่งสุ่มได้เกลือตลอด นะครับผม เมื่อสุ่มเสร็จปุ๊บเราก็สามารถใช้เพชรสุ่มได้แล้วก็ใช้รีโมทสีม่วงสุ่มได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเอามาสุ่มตัว rate up ดีกว่านะครับดีกว่าไปสุ่มอันนี้นะ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากเลยง่ายๆเลยนะครับแต่ว่ารีโมทสีดำหาจากไหนในส่วนของการล็อกอินประจำวันนะครับเราจะได้ในส่วนของวันที่8ในการล็อกอินซีซั่น3นะครับอันนี้เลยนะครับผม จะได้ในส่วนของวันที่8นะครับผมคือได้ทุกคนแหละนะ อีกอันนึงนะครับก็อยู่ในกิจกรรม Live Play นะครับผมของรางวัลจะอยู่ที่คะแนน 165,000 นะครับผมประมาณนี้รีโมทนะครับก็จะมีในส่วนของรีโมท20 อันนะครับให้เรามาสุ่ม นะครับผมสุ่มเกลือหรือสุ่มไม่เกลือก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะมีรีโมทให้20นะครับพร้อมกับสุ่มฟรี50โลนะครับผมเพชรใครเหลือรีโมทใครเหลือก็มาลองสุ่มกันดูนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะมาสั้นๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันดูเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ